สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าอาคารชัยพัฒนสินครับ ก็ รอดูการเปลี่ยนสีเนาะของแสง นะครับ ใช่ การเปลี่ยนสีของแสง การเปลี่ยนสีของสีได้แหละ <laughs> นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสีของแสงอะไรหรอกครับ แสงก็คือมันก็มีเข้ามาแหละ เพราะว่ารถมันวิ่งมาเนาะ ใช่ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือสีมันจะเปลี่ยนใช้เวลานานเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับผม อันนี้ก็ เมื่อกี้แดงๆใช่ไหม อันนี้กลับมาเป็นออกชมพูชมพูแล้วก็มีน้ำเงินปนๆกันมาด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลย แล้วดูซิว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับในการเปลี่ยนสีตรงนี้ นะครับผม มันเป็นการเช็คความอดทนของ ผู้ จัดทำแล้วก็คนดูด้วยครับ ว่าจะอดทนได้นานขนาดไหน เพราะบางทีอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะกว่าจะเข้าลูปเดิมเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนแรกเราตั้งไว้ที่แดงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม สีแดงแดงชมพูชมพูแล้วก็ม่วงม่วงแดงชมพูม่วงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มแปลสภาพเป็นเหมือนกับ อ่าม่วงแล้วก็น้ำเงินอะไรอย่างนี้ นะครับผม นี่ครับโอ้โหเปลี่ยนเป็นเขียวแล้ว นะครับผม ใช่ครับ อันนี้คือจะมีสีเขียว สีคราม สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพู สีม่วง โอ้โห เขาเรียกว่าปนกันหลายสีมากๆนะครับ แต่ว่าออกมาภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นะครับ เป็นการฝึกความอดทนอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าต้องรอให้สีมันเปลี่ยนเนี่ย นะครับ ไม่รู้อะไรจะไหวกว่ากันระหว่างแบตเตอรี่นะครับผมคนถือมือถือหรือว่าการรอดูภาพของคุณผู้ชมเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะอดทนได้มากกว่ากัน นะครับ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสีทันทีทันใดเนอะ แต่อย่างน้อยๆก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสีออกส้มๆแล้วก็เหลืองๆนะครับ โทนครีมๆเลยแหละนะ สีสว่างๆครีมๆเลย นะครับ ดูจากตรงคำว่าตรงเอ่อป้ายคำว่าอาคารชัยพัฒนสินเนอะตรงนั้นสีมันจะดูครีมๆเหลืองๆใช่ไหมเออแล้วแบบข้างขวานี่สีสวยมากนะครับ มันไล่สีเลยเป็นการไล่สีเป็นเหลืองส้มแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้สวยมากๆ เขาเรียกว่าเหมือนมีการแบบจัดสีมาหลายชุดมากๆนะครับ เอาละครับเปลี่ยนแล้วครับเป็น โอ้โหนี่ครับรุ้งแล้วครับ ใช่ก็คือจะมี ทั้งอ่าแดงส้ม เหลือง เขียวน้ำเงินนะครับ มีฟ้าปนๆมาด้วยแหละครามๆฟ้าๆไปตรงช่วงปลายๆตรงนั้นเนาะ สีสวยมากๆ ใช่ เขาเรียกว่าโอ้โหมาหลายชุดแล้วนะ ตอนนี้สีเริ่มมาหลายสีแล้วครับ ฝึกความอดทนจริงๆอันนี้ รถก็วิ่งมาหลายคันเหลือเกินครับตอนนี้ มีนักท่องเที่ยวครับผ่านไปผ่านมาตรงนี้ อ่า แล้วนี่ครับเป็นเขียว ฟ้า น้ำเงิน ปลายๆอาจจะเหมือนแบบน้ำเงินม่วงเนาะประมาณนี้ สวยครับสวย ใช่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อไหร่แปลว่าครบรอบแล้ว นะครับ แดงกับม่วงอ่ะอันนั้นคือครบรอบเลยแหละ โอ้สีสวยมากครับสีสวยมาก มันจะฟ้าๆเลยตรงกลางๆ สวยจริงๆครับอันนี้ เนี่ยครับแล้วก็วนมาสีนี้ครับก็ถือว่าครบรอบแล้วเนาะใช้เวลาประมาณแปดนาทีกว่าๆนะครับผม ยังไงก็ดูกันพอปากหอมคอครับประมาณนี้โอเคครับผมขอบคุณครับ